ก่อนจากกันคืนนั้นสองเรา แนบซบเนาเคล้าคลอพอโปรดพิรม ว่าลำบำเรอเธอให้ชิดชม ฉันกอดเล่าลมชื่นใจ จูบแก้มนวล ช่างยวนเยาตรึง จิตข้าหนึ่งถึงวันรักสั้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาพบกับรายการ Wanwan ผ่านเพลงนะคะแหมวันนี้วันศุกร์แล้ววันศุกร์ที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั่นเองแหมเปิดมาทำงานแค่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สองสาม วันเองนะคะก็มาหยุดเสาร์อาทิตย์กันแบบนี้เนี่ยหลายๆคนคงรู้สึกสดชื่นแล้วก็กระชุ่มกระชวยแล้วก็มีความสุขอยู่ใช่ไหมล่ะคะนอกจากนั้นแล้วค่ะรายการ Wanwan ผ่านเพลงของเราเนี่ยก็ยังขอเป็นอีกหนึ่งรายการแล้วก็หนึ่งชั่วโมงนี้อยากจะมอบให้กับความเอออยากจะมอบความสุขให้กับคุณผู้ชมให้มีความสุขยิ้มแก้มอิ่มกินแบบยิ้มแก้มปรีอ่ะยิ้มกันแบบเต็มอิ่มเต็มใจกันเลยทีเดียวค่ะนอกจากนั้นแล้วนะคะยังสามารถที่จะขอเพลงกันเข้ามาในรายการได้นะคะขอมาได้สองช่องทางเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามากติกาง่ายมากๆเลยถ้าเป็นวัยรุ่นก็ต้องบอกว่าง่ายมากๆใช่ไหมใช่ไหมคะกติกาง่ายมากๆเลยค่ะเพียงแค่พิมพ์ บี วี นะคะตัวใหญ่ทั้งสองตัวตามด้วยชื่อเพลงและชื่อศิลปินเน้นย้ำนะคะว่าจะต้องมีทั้งชื่อเพลงแล้วก็ชื่อศิลปินเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยบางทีชื่อเพลงเหมือนกันแต่คนละศิลปินร้องก็จะทำให้อรรถรสเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วก็ส่งมาที่หมายเลข สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ค่ะหรือว่าจะโทรกันเข้ามาก็ได้นะคะที่หมายเลข ศูนย์สองเก้าสามหกสามสองศูนย์สอง และ ศูนย์สองเก้าสามหกสามสองศูนย์สาม นั่นเองค่ะเอาล่ะนอกจากนั้นนะคะคุณผู้ชมยังสามารถติดตามรายการของเราทางออนไลน์หรือว่าชมย้อนหลังได้ค่ะเพียงแค่เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม วี สตาร์ ขีดกลาง BKK ดอท คอม ขึ้นให้ด้านล่างนี้แล้วนะคะใครที่อยากที่จะรับฟังความสนุกสนานรับฟังเสียงเพลงเพราะๆอย่าพลาดติดตามชมกันได้นะคะเผื่อว่าเวลา แปดโมงครึ่งจนถึง เก้าโมงครึ่งติดธุระไม่สามารถเปิดได้ยังไงรายการของเราก็ยินดีที่จะมอบความสุขให้คุณผู้ชมถึงบ้านทันทีแล้วก็ส่งฟรีถึงบ้านเลยนะคะเอาล่ะแต่ตอนนี้ค่ะเราไปติดตามผลงานเพลงกันดีกว่าค่ะกับสองผลงานเพลงแรกที่วันนี้จะเปิดประเดิมในรายการของเราค่ะกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าน่ารักของคุณชรินทร์นันทนาครหลังจากนั้นค่ะไปติดตามผลงานเพลงที่มีชื่อว่าโง่รักของคุณพัชราแวงวันค่ะ
น่ารักจริงเอ๋ยแต่พี่ไม่เคยพบเห็นมาเลยแต่ก่อนแต่ไร ใช่สวยขนาดบาดใจ แต่แม่เอ๋ยละมุนละไม หนักหนา ใช่สวยขนาดเลิศลอยแต่แม่เอ๋ยแช่มช้อยติดตรึง อุรา ใช่สวยขนาดหยาดฟ้า ทำไมโน การดาน่ารักเสียจริง เพราะเจ้าน่ารักพี่เห็นองค์พักพี่แอบรักยอดหญิง คิดใครแอบอิงความรักเข้าสิงพี่สุดจะทิ้งจะทนอุรา น่า รักอย่างนี้จะไม่ให้พี่รักคนดีพี่หมดปัญญา มนุษย์คนหนึ่งนี่นะ ห้ามพี่รักแก้วตาใครห้ามได้ จะถือโกรธเอาโทษทันก็ปุถุชนคนสามัญห้ามกัน ยังไง แอบรักเจ้าหมดดวงใจ ต้องโทษเพราะสามวัยน่ารักเอ่ย น่ารักอย่างนี้จะไม่ให้พี่รักคนดีพี่หมดปัญญา มนุษย์คนหนึ่งนี่นะ ห้ามพี่รักแก้วตาใครห้ามได้ จะถือโกรธเอาโทษทันก็ปุถุชนคนสามัญห้ามกัน ยังไง แอบรักเจ้าหมดดวงใจ ต้องโทษเพราะสามวัยน่ารักเอ่ย
อ่อนจิตใจไม่อยากจะฝัน อยากลืมวันลืมคืนครั้งก่อน ไม่อยากนอนระทมคืนคมฝังจมจิตใจ ไม่อยากมีเธอเดินร่วมทางทางของเธอไร้ซึ่งความหมาย เจ็บปวดใจน้ำตาเปียกหมอนขอนอนทบทวน เธอลืมคำสัญญากับฉัน คำรำพันของเธอคราวก่อน ซ่อนความจริงให้เราโง่รักเสียจนงมงาย ไม่มีความจริงใจให้ฉัน นานนับวันเฉยชาห่างหาย เจ็บเจียนตายหัวใจชอกช้ำเพราะคำเธอลวง รักทั้งรักยังหักอกฉันได้ลง จนเกิดสับสนวุ่นวายจิตใจอย่างนี้ ทรมานขอหยุดความรักเสียที สิ้นสุดเพียงนี้พอที่กับคน ไร้หัวใจ อ่อนจิตใจไม่อยากจะฝัน อยากลืมวันลืมคืนครั้งก่อน ไม่อยากนอนระทมคืนคมฝังจมจิตใจ ไม่อยากมีเธอเดินร่วมทางทางของเธอไร้ซึ่งความหมาย เจ็บปวดใจน้ำตาเปียกหมอนขอนอนทบทวน เธอลืมคำสัญญากับฉัน คำรำพันของเธอคราวก่อน ซ่อนความจริงให้เราโง่รักเสียจนงมงาย ไม่มีความจริงใจให้ฉัน นานนับวันเฉยชาห่างหาย เจ็บเจียนตายหัวใจชอกช้ำเพราะคำเธอลวง รักทั้งรักยังหักอกฉันได้ลง จนเกิดสับสนวุ่นวายจิตใจอย่างนี้ ทรมานขอหยุดความรักเสียที สิ้นสุดเพียงนี้พอที่กับคน ไร้หัวใจ รักแล้วช้ำที่สุดความช้ำล้นใจ รักอีกไม่ไหวน้ำตาท่วมใจฉันนี้ โดนเธอลวงลวงหลอกได้สมฤดี ใจโหดอย่างนี้ขอเธอเก็บไป ฟังเธอเอ
วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของรามเกียรติ์ที่ขวัญนำมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังต้องบอกเลยว่า สองถึงสาม สัปดาห์นี้จริงๆแล้วก็ ถ้านับเป็นวันเต็มๆเนี่ยก็ประมาณเจ็ดวันนะคะเราได้มีโอกาสได้ฟังเรื่องราวของรามเกียรติ์แล้วก็ระลึกถึงความหลังบางครั้งเด็กนักเรียนเนี่ยฟังได้แค่เป็นบางตอนบางตอนแต่ว่าขวัญเนี่ยขอใช้ช่วงเวลานี้เนี่ยนำมาเล่าเรื่องตั้งแต่ต้นจนกระทั่งจบแต่ต้องบอกเลยนะคะว่านี่เป็นการตัดตอนเอาเฉพาะที่สำคัญสำคัญเท่านั้นยังมีตอนที่มีรายละเอียดเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยค่ะอย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไม่ใช่สิต้องบอกว่าอย่างเมื่อวานนี้นะคะเราพูดคุยกันถึงตอนที่ทศกัณฐ์เนี่ยสิ้นชีวิตและพิเภกก็ได้ครองกรุงลงกาหลังจากนั้นค่ะพระรามพระลักษณ์และนางสีดานั้นน่ะก็กำลังเดินทางกลับสู่กรุงศรีอยุธยาอย่าลืมนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยฐานที่ตั้งของเมืองของพระรามนั้นอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาเพราะว่าเป็นบทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยแล้วก็พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองเพราะฉะนั้นประเทศไทยของเรานี่แหละค่ะซึ่งเป็นเมืองของพระรามกล่าวถึงฝ่ายของพระพศค่ะแล้วก็พระสัตรุดซึ่งเป็นน้องชายของพระรามนั้นก็เห็นว่าครบกำหนด สิบสี่ ปีแล้วปรากฏว่าทั้งพระรามพระลักษณ์และนางสีดานั้นยังไม่เสด็จกลับมาเมืองสักทีหนึ่งก็เลยตั้งใจว่าจะทูลลามารดาของตนเองนั้นไปปลงพระชนโดยการลุยไฟตามที่ทั้งสององค์นั้นได้ปฏิญาณกับพระรามเอาไว้บอกว่าถ้าครบ สิบสี่ ปีเมื่อไหร่พระรามไม่ยอมกลับมาที่บ้านเมืองของตนก็จะฆ่าตัวตายปรากฏว่าหนุมานกับกุขันค่ะซึ่งเป็นทหารลิงท่านหนึ่งเนี่ยก็มาถึงก่อนแล้วก็ได้มีการเข้าไปห้ามปรามพระพรตและพระสัตรุดเอาไว้ปรากฏว่าหลังจากเรื่องเออรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วค่ะทั้งพระพรตและพระสัตรุดนั้นก็พาพระมารดาไปพบกับพระรามพระลักษณ์และนางสีดาที่อาสมของฤาษีหลังจากนั้นก็มีการทูลเชิญให้เข้าไปครองเมืองและมีการจัดพิธีอภิเษกให้ครองราชสมบัติขึ้นโดยมีพระอินทร์และก็เหล่าเทวดาบรรดาเหล่าฤาษีต่างมาเป็นเกียรติเอ่อต่างมาเป็นเกียรตินะคะและพระรามก็ได้ออกขุนนางปูนบำเหน็จความดีความชอบให้แก่เหล่าทหารกล้าวานรทั้งหลายด้วยมีการให้พิเภกไปครองกรุงลงกาและให้ในส่วนของหนุมานนั้นได้ครองครึ่งหนึ่งของกรุงศรีอยุธยาเพราะพระรามเคยสาบานแล้วก็ปฏิญาณกับหนุมานเอาไว้ว่าเมื่อเสร็จทัพและปราบทศกัณฐ์ได้เมื่อไหร่นั้นจะแบ่งครึ่งเมืองของตนเองรวมถึงทรัพย์สมบัติและข้าทาสบริวารต่างๆให้กับหนุมานนั่นเองค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวหลังจากที่พระรามนั้นได้เข้าสู่กรุงศรีอยุธยาเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะยังมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอีกเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันค่ะตอนนี้นะคะเราไปติดตามผลงานเพลงกันดีกว่าค่ะเป็นผลงานเพลงที่มีชื่อว่าแม่กลองของคุณดอนสอนระเบียบหลังจากนั้นค่ะไปติดตามฟังผลงานเพลงที่มีชื่อว่าใครหนอของคุณสวลีภกาพันธ์ติดตามรับฟังเลยค่ะ
สายชนแม่กลองเหมือนดังละอองน้ำตก ใสดังกระจก เปรียบดังจิตใจเจ้าของ พี่ลอยรักให้ ฝากไปในสายแม่กลองขอเชิญให้น้องครองความรักไว้เถิดนา สายชนเชี่ยวนักแพ้ใจรักจริงของพี่ รักลอยมานี่ดังใจพี่ครวญไฟหา นางนวลขาวผ่องไม่ผ่องเกินนวลแก้วตาเนื้อนวลนวลกว่า นวลนกนวลปลาไหนไหน ปรางประแสและล้วนโปะล้อม เขาลงอวนอ้อมพร้อมสกัดมัชชาเอาไว้ แม้นพี่เป็นปลาไม่ปรารถนาเข้าอวนของใครพี่จะขออยู่แต่ใน อวนใจน้องเจ้าเท่านั้น สายชนแม่กลองน้ำนองสองฟากล้นฝั่ง น้ำใจจงหลั่ง พอได้ประทังชีพฉัน สายน้ำมิอาจตัดขาดออกไปจากกันสายใยสัมพันธ์ขาดกันมิได้หรอกเออ ปรางประแสและล้วนโตะล้อม เขาลงอวนอ้อมพร้อมสกัดมัชชาเอาไว้ แม้นพี่เป็นปลาไม่ปรารถนาเข้าอวนของใครพี่จะขออยู่แต่ใน อวนใจน้องเจ้าเท่านั้น สายชนแม่กลองน้ำนองสองฟากล้นฝั่ง น้ำใจจงหลั่ง พอได้ประทังชีพฉัน สายน้ำมิอาจตัดขาดออกไปจากกันสายใยสัมพันธ์ขาดกันมิได้หรอกเออ
ใครหนอ รักเรา เท่าชีวิต ใคร หนอ ปราณี ไม่มีเสื่อมคลาย ใคร หนอ รักเราใช่เพียงรูปกาย รักเขาไม่นายไม่คิดทำลายใคร หนา ใคร หนอ เห็นเราเศร้าสวงใน ใคร หนอ เอาใจ ปลอบเราเรื่อยมา ใคร หนอ รักเราดังดวงแก้วตา รักเขากว้างกว่า พื้นพสุธานภาอากาศ จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วเอานภา มาแทนกระดาษเอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกว่า ประกาศพระคุณไม่พอ ใคร หนอ รักเรา เท่าชีวัน ใคร หนอ ใครกันให้เราขี่คอคุณพ่อ ใคร หนอ ชักชวนดูหนังสี่จอ รู้แล้วละก็ อย่ามัวรั้งรอ ทดแทนบุญคุณ เจ้าโลกมาทำปากกา แล้วเอานภา มาแทนกระดาษเอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกว่า ประกาศพระคุณไม่พอ ใคร หนอ รักเราเท่าช ชีวัน ใครหนอ ใครกันให้เราขี่คอพ่อ ใคร หนอ ชักชวนดูหนังสี่จอ รู้แล้วแล้วก็ อย่ามัวรั้งรอ ทดแทนบุญคุณ